Un amor que se me fue, otro amor que me olvidó. Por el mundo yo voy penando, amorcito quien te arrullará. Pobrecito que perdió su nido sin hallar abrigo, muy solito va. Camina, camina.
วันนี้มากินกาแฟนะครับที่ร้านกาแฟผีบ้านะครับนะก็วันนี้มันมีดนตรีมาให้ฟังเลยเนาะจากพี่น้องชาวญี่ปุ่นนะครับ ครับกินกาแฟไปเคล้าเสียงเพลง ญี่ปุ่นไปนี่ญี่ปุ่น ครับผมโอ้ยโอ้ย What's your name?
อ่าคุณชุนทากะครับ
อะไรนะ
My name is Taka.
ทากะอ๋อทากะซัง
อ่าはい。
อ่า
ครับนี่คืออีกส่วนหนึ่งของความรู้สึกในการ ได้ลิ้มรสกาแฟแท้รสดั้งเดิมครับ
ก็คล้ายๆว่าไอ้ โม่คนเดียว
ของ คนชอบกาแฟครับผมครับ
โม่คนเดียว
นี้เรามาดู
โม่คนเดียวกินคนเดียว
คนที่เขาชอบ
พ่อค้าไม่ต้องแย่อย่างแล้ว
ในการลิ้มรสกาแฟ
คือคือคนซื้อเนาะ
ในรสดั้งเดิมแบบแท้
enjoy คนซื้อก็ enjoy เนาะมีความสุข หมุนอย่างเดียวอันนี้ข้างๆนี่ก็เป็นเครื่องอันนี้เป็นเครื่องอย่าง อันนี้เป็นเครื่องเดียวกันเนี่ย
เครื่องคั่วครับผม
อ๋อเครื่องคั่วอ๋อ คั่วจากนี่เครื่องคั่วเสร็จพวกก็มาบด บดแล้วก็เอามาชงกาแฟเป็นดริปนะครับ
นี่คือเครื่อง
เป็นดริปกาแฟแบบ
ในรุ่นนี้ครับ สามารถทำการตีเป็นคนกัน
หมุนไปหมุนไปก็ปวดแขนเหมือนกันเนาะ
เราก็เอามา
คนประเดี๋ยวมันชอบสบายมันไม่ได้ชอบ เนี่ยอย่างน้อยก็บอกแค่เนี้ยเดี๋ยวนี้กินกาแฟอย่างงี้มันต้องใจแหงตัวเก่า ข้างๆก็มีทากะมาตีกลองก็ฟังเลยเนาะ หน่วยเล็กบดามันยังทำเป็นดนตรีได้แล้วมันขึ้นพอด้วย อืม
จุดสุดท้ายอีกสักจุดหนึ่งครับผมครับในเวลาสามนาทีครับ
จะได้สามนาทีนะที่อยู่ข้างหน้า หนูอาจารย์ศิลปิน
เอ๊ะอีกสามนาทีขอขอใจอี
มาแล้วนะครับอันนี้เป็นของว่า
มาแล้ว
ไอ้มอคกาพอตนะครับ
ครับผม
มอคกาพอตนี่อ่าหม้อต้มนี่คือเป็นหม้อต้มนะครับที่ทำมาจาก อ่าประเทศอิตาลีเนาะ
ครับผมเป็นอิตาลีสไตล์
ก็เปิ้นบอกว่าอิตาลีสไตล์นะครับเปิ้นบอกว่า เอาเหมือนเอาย้อนอดีตไปกินกาแฟ
หนึ่งเก้าสามสามครับผม
หนึ่งเก้าสามสามโอ้โหเหมือนนักแกเหมือนกันเด้อ
ในการคิดค้นหม้อนี่นะครับเนาะ
หนึ่งเก้าสามสามในการคิดค้นหม้อออกมาแต่ก่อนกินกาแฟนี่กินยากกินเย็นเนาะ แต่มันมันก็เหลือแห้งมนุษย์ไปเท่าใด่เนาะ
นี ครับเอาเอาบรรยากาศมาเสิร์ฟไว้ที่กาดนัด
เออ
อันนี้คือ
จีนยูนานเขานะครับเนาะ
อ่าครับ
บรรยากาศที่กาดนัดกินยูนานครับผมครับพี่น้องครับผมครับ
เอากลับมาไว้ที่การน่าจีนยูนานเนาะ มอกกาพอตนะครับ
เรามาดูวิธีการกิน
ปีหนึ่งเก้าสามสามนักแกว่าเหมือนกันเลยคิดค้นออกมา
เชิญในแบบ
น้องมาแข็งแรง
แข็งแรงเนาะ
ครับส่วนใหญ่แล้วนะครับผลิตภัณฑ์ที่นี่นะครับว่าว่าจะเป็นหม้อคั่วอย่างนี้นะครับหรือว่าจะเป็นหม้อ
ตัวบดนะพี่
หม้อต้มตัวบดนะครับ
ตัวบดเนี่ยมาจากอิตาลี
ก็มาจากอิตาลีกันหมดนะครับเนาะ
ครับมัน
คือมันได้อารมณ์แบบปีหนึ่งเก้าสามสาม
ที่ คนที่ คนบะฮู้อ่ะ
เออ
บะฮู้อ่ะ ร้านขายของเก่าอ่ะใครจะไปรู้ผมไม่ใช่คอกาแฟ
อ๋อ
อ่ะมันก็เขามาขายสี่ห้าร้อยมูนี่ก็โดนกะมันก็
อ๋อ
หลายพันเลยนั่นน่ะ
อ๋อ
ของแบบเนี้ย
แพรเบอรี่อ๋อแพรเบอรี่เป็นเม็ดโทนนะครับซึ่งสมัยก่อนก็มานิยมกินกันนะแต่ว่าปัจจุบันนี้ครับ เนื่องจากคอกาแฟลองเอามากินกันก็รู้สึกว่าได้รสชาตินะครับสมัยก่อนนี่ครับก็จะคัดทิ้งนะครับมันเป็นการโทน เดี๋ยวพอมากินได้รสชาติก็เลยเอามา อันนี้ทากะนะครับทากะซัง ก็มาเล่นดนตรีให้หมอได้ฟังกันนะครับ ก็เป็นเรื่องของมิตรสนิทญาติสนิทมิตรสหายนะครับที่มาร่วมดื่มกาแฟกันนะครับคอชาคอกาแฟนะครับก็
ผมไปแอลไปนะ
ก็ เป็นกาแฟได้ enjoy ได้มีความสุขกันนะครับ
ผมว่า ขึ้นขึ้นไปรีสอร์ท
นะครับก็มีการ กาแฟนะครับก็มีโอกาสก็มา ร่วมรับชมกันนะครับ